อะไรกันเศรษฐกิจแบบนี้ฮะสามร้อย บาท เดือนละ สามร้อย บาท ก็เป็นเจ้าเข้าเจ้าของทีวี เอ ไอ ป้ายแดงได้ แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้คนไทยนะไหนบอกเศรษฐกิจไม่ดี เดี๋ยวนี้เปลี่ยนทีวีกันเร็วขึ้นกว่า สอง ปีอีกต่างหากนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
อะไรกันเศรษฐกิจแบบนี้ฮะสามร้อย บาท เดือนละ สามร้อย บาท ก็เป็นเจ้าเข้าเจ้าของทีวี เอ ไอ ป้ายแดงได้ แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้คนไทยนะไหนบอกเศรษฐกิจไม่ดี เดี๋ยวนี้เปลี่ยนทีวีกันเร็วขึ้นกว่า สอง ปีอีกต่างหากนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในสัญญาณเศรษฐกิจที่นะฮะที่เราดูกันก็คือถ้ามันไม่ดีถูกไหมและสภาพคล่องมันก็ไม่ดีด้วยนะทนใช้ไปก่อนไม่ว่าจะเป็นอะไรครับเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องยนต์เครื่องมือทำมาหากินเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรได้ยืดได้เป็นยืดถูกไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าบางทีเนี่ยเหตุผลในการไม่ยืดมันก็มาจากเรื่องเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับก็คือคุณชวพจน์เทียนทองเป็นผู้อำนวยการกลุ่มธุรกิจภาพและเสียงของไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ พอชื่อแบรนด์นี้คุณก็รู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นพวกประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับเรื่องของทีวีเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงเรื่องว่าคือตอนนี้เนี่ยไอ้ปัญหาคนที่พูดกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะคนไม่ดูทีวีแล้วคนไม่ดูทีวีคนดูแต่แท็บเล็ตดูมือถือดูสมาร์ทโฟนดูโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะ อันนั้นมันคือเป็นวิธีในการดูนึกออกไหมฮะคือจริงๆเนี่ยอย่างท่านผู้ชมดูอย่างเงี้ยดูภาพดูเสียงดูแอปพลิเคชันดูหนังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นคือคอนเทนต์แต่คอนเทนต์มันผ่านช่องทางไหนซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการดูคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ได้ผ่านหน้าจอใหญ่ๆทีวีอีกต่อไปหรือว่าคึกคักเหมือนเดิมแต่ตอนนี้มันผ่านอะไรจอเล็กๆอย่างเงี้ยจอทีวีจอ gadget เนี่ยนะฮะก็เลยให้ความรู้สึกในการจะซื้อทีวีมันก็ลดน้อยถอยลงนะยกเว้นทีวีปรับตัวและนั่นมันก็เลยกลายเป็นว่าทีวีตอนนี้ก็เลยเป็นยุคใส่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้าไปเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เปิดมาปั๊บเนี่ยนะครับอ๋อสามารถที่จะดูแอปพลิเคชันอะไรได้หมดเลยเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้บริหารของซัมซุงเขาก็มองนะครับว่าตลาดทีวีในประเทศไทยเนี่ยน่าจะกลับมาโตในปีนี้เขามั่นใจนะฮะคือปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ด้วยเหตุผลอะไรคือเมื่อก่อนคนดูเนี่ยดูทีวีเนี่ยนะฮะเขาจะเปลี่ยนทีวีเครื่องใหม่ทุกๆ ห้าถึงหก ปีอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะเดี๋ยวถามท่านผู้ชมก็ได้ ปกติละ ห้าถึงหก ปีปรับเปลี่ยนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าลูกค้าซื้อทีวีใหม่ทุกๆสี่ปี เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเอาสถิติเดิมที่เขาเก็บมาคือหกปีเปลี่ยนถูกไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้สี่ปีเปลี่ยนแสดงว่าเปลี่ยนเร็วขึ้นถึงสองปีถูกไหมครับนะนี่คำถามมันคืออะไรฮะระหว่างเครื่องเสียหรือมันกลายเป็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นดูแอปพลิเคชันมากกว่า ทีวี แบบดั้งเดิมที่ผ่านระบบกล่อง นึกออกไหมฮะคือถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมจะดูแอปพลิเคชันเนี่ยนาทีนี้มันต้องอาศัยทีวีที่มีระบบที่เรียกว่า Intelligence Wi-Fi ซึ่งพวกนี้มันจะต้องมีซอฟต์แวร์ในการอัปเกรดและอัปเดตไอ้เจ้าตัวเครื่องทีวีอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นเหตุผลหนึ่งสำหรับ ห้าหก ปีที่เปลี่ยนเครื่องทีสมัยนั้นคือเครื่องมันเสียฮะ คือดูจนประเภทที่เรียกว่าหลอดภาพมันไม่ทำงานแล้วล่ะครับหรือเสียงมันไม่มีแล้วมันมันเรียบร้อยไปแล้วหรือไม่ซื้อมาไม่เคยเปิดเลยเนี่ยหลอดภาพก็ไปได้นะฮะมีแต่เสียงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ตอนนี้สี่ปีเปลี่ยนเพราะว่ามันกลายเป็นว่าปัจจัยซอฟต์แวร์บังคับให้เราต้องซื้อทีวีใหม่ เห็นไหมฮะเขาก็เลยมั่นใจว่าเอ๊ะตกลงตลาดทีวีปีนี้น่าจะกลับมาได้ดีนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าตลาดรวมของทีวีนะฮะหรือว่ามูลค่าตลาดทีวีในเมืองไทยโอ้ใช่น้อยนะ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะนี่เห็นว่าแบบไม่ไม่ดูทีวีกันแล้วหรือไม่ซื้อทีวีมาติดบ้านกันเนี่ยแต่ตลาดนี้ก็ตั้ง สองหมื่นสองพัน ล้านมีทั้งหมดถ้าตีเป็นจำนวนเครื่องนะกว่าสองล้านเครื่องนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าพอจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเร็วขึ้นเนื่องจากว่ามันใช้ซอฟต์แวร์ถูกไหมฮะก็เลยมีการประเมินครับว่าแล้วทีวีไซส์ไหนตอนนี้ที่คนไทยเนี่ยดูแบบเป็นตลาดกว้างและใหญ่มากที่สุด เดี๋ยวนี้คนไทยดูทีวีจอเล็กไม่มีแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เฉลี่ยเนี่ยนะต้องห้าสิบห้านิ้วขึ้นนี่เป็นข้อมูลจากทางด้านของซัมซุงนะครับบอกว่าตอนนี้ตลาดทีวีในประเทศไทยเนี่ยขยับหน้าจอเนี่ยกว้างขึ้นเป็นขนาดห้าสิบห้านิ้วและกลายเป็นตลาดใน segment ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้ตอนนี้แสดงว่าคนไทยถ้าจะซื้อบ้านหลังหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยนะ ทีวีถ้าเขาจะซื้อนะตอนนี้เขามองห้าสิบห้านิ้วขึ้นเลยนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าทำให้ผู้แข่งขันก็เลยต้องมีการผลิต ไอ้เจ้าทีวีที่เป็นแบบแนวแอปพลิเคชันทีนี้มันจะถูกบังคับโดยการที่ว่ามันต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมลองดูนะฮะเคยซื้อทีวีย้อนหลังไปประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วได้ไหมแต่ว่ามันจะมีพวกแอปพลิเคชันอยู่นะฮะนาทีนี้บางทีดู Netflix ไม่ได้นะฮะทั้งๆที่ซื้อมาสิบปีแล้วแล้วเลยทำให้ต้องเปลี่ยนทีวีเลยทั้งๆที่มันยังดูยากได้อยู่นะฮะแต่มันจะดูพวกประเภทฟรีวีที่เขาเรียกว่าอยู่ในระบบ free to air ก็คือพวกบรรดาทีวีดิจิตอลในประเทศไทยยังดูได้นะฮะใสกิ๊กสวยเลยระบบเสียงโอเคแต่พอไปดู Netflix ดูไม่ได้อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปรากฏว่าพอเจอเศรษฐกิจแบบนี้รวมกับเทคโนโลยีบีบตัวเข้ามาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้ครั้นจะทำให้ทีวีมันขายได้เงินขายง่ายขึ้นมันก็คืออะไรฮะ ราคาก็ต้องลดถูกไหมฮะ พอราคาลดไม่พอ ต้องทำไงฮะช่องทางในการเข้าถึงมันต้องง่ายขึ้นด้วยต้นทุนต้องต่ำรู้สึกว่าจูงใจนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหค่ายนี้เล่นจัดอย่างนี้เลยฮะแค่มีเงินเดือนละสามร้อยบาทก็เป็นเจ้าของทีวีเทคโนโลยี เอ ไอ ป้ายแดงใหม่ใส่กิ๊กเรียบร้อยแล้วนึกไม่ถึงเลยนะครับเรามาถึงยุคที่แบบว่าเดือนหนึ่งมีเงินแค่สามร้อยบาทก็สามารถมีทีวีระบบอัจฉริยะ เอ ไอ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วแถมกันแข่งดุด้วยนะฮะคือผ่อนกันไปเลยหกสิบเดือนน่ะ <laughs> เรียกว่า เรียกว่าเกินเกินอายุการใช้งานสี่ปีสำหรับคนสมัยใหม่ที่จะเปลี่ยนทีวีซะด้วยซ้ำนะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างนะครับว่าบางครั้งของเนี่ยมันไม่ได้เสียหรอกแต่มันมาจากว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำไมฮะซื้อเครื่องใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอาถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ที่เราต้องเปลี่ยนกันเนี่ยเพราะเครื่องมันเสียหรือมันกลายเป็นเพราะว่า ซอฟต์แวร์บังคับให้เปลี่ยนเออ นะถามท่านผู้ชมฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าในยุคนี้สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรศัพท์มือถือเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยนะตกลงที่เราต้องเปลี่ยนใหม่นี่เพราะว่าเครื่องมันเสียหรือเป็นเพราะว่า มันต้องใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ ถ้าใครคิดว่าเปลี่ยนเพราะเครื่องเสียพิมพ์เครื่องเสียถ้าใครคิดว่าซอฟต์แวร์ใหม่พิมพ์ซอฟต์แวร์แค่นี้พอนะครับอยากรู้นะฮะว่าความคิดเห็นท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับทุกวันนี้จะเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เนี่ยตกลงมันเพราะอะไรกันแน่ฮะเป็นเพราะเครื่องเสียหรือเป็นเพราะมันต้องใช้ซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ